สวัสดีเพื่อนๆและคุณผู้ชมที่รักทุกท่านนะคะ ตอนนี้บีดอยู่ที่ ยังไม่เข้าวงแหวนตะวันตกกาญจนานะคะ เพราะว่าอะไร <laughs> จะบอกเพื่อนๆว่า เมื่อวานน่ะ บีดถ่ายเสร็จใช่ไหมคะ ถ่าย ถ่ายหลังจากที่ออกมาจากสวนก็หกโมงสามสิบสองนาทีค่ะ อืม ตอนนี้ เจ็ดโมงยี่สิบเอ็ดนาทีค่ะ ยังไม่ถึงวงแหวนตะวันตกเลยค่ะ <laughs> หกโมงเช้ายี่สิบเอ็ดนาทีนะคะเพื่อนๆค่ะ อันนี้เลยมาแล้ว สิบสองชั่วโมงเนี่ย <laughs> เพื่อนๆ สิบสองชั่วโมงนี่ไม่ได้ไปพักรีสุขรีสอร์ทที่ไหนนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ขับมาเรื่อยๆแหละ คือ คือแบบ ยังไงอ่ะ น้ำก็ยังไม่ได้อาบเลย น้ำตอนเย็นอ่ะเพื่อน เออ น้ำตอนเย็น <laughs> ฟันก็ยังไม่ได้แปรง <laughs> อยู่ในรถค่ะ แล้วก็ถึง ถึงปั๊มไหนที่ที่แบบว่าง่วงไม่ไหวก็จอดนอนเงี้ยค่ะ แล้วมาถึงเค้กมาถึงตรงเค้กบ้านสวนใช่ไหมคะ จะเข้ากรุงเทพเนี้ย ก็ยังไปจอดกินข้าว <laughs> เพื่อน หน้าไม่ได้ล้างเพื่อนๆฟันไม่ได้แปรงไปจอดนั่ง จอดเค้กบ้านสวนไปซื้อเค้กบ้านสวนสวนเฉยไปนั่งกิน ต้มเลือดหมู <laughs> โอ้ยโอ้ย ลุยจริงๆค่ะ ลุยจริงๆเลยงานนี้ โครงการพันล้าน <laughs> โอ้ ตายตายตายแบบนี้ เนี่ยเห็นเห็นไหมคะ นี่สภาพการจราจร เมื่อคืนมาก็มีแบบนี้ค่ะ รถบรรทุกเยอะๆแบบนี้ ตอนเช้าก็รถบรรทุกก็เยอะอีก นี่ แบบนี้เลย เพราะว่า เป็นช่วงวันอาทิตย์เนาะ วันอาทิตย์แล้วคนก็จะเข้ากรุงเทพแล้วก็มาทำงานเนี้ยค่ะ เหนื่อยจากการทำงานที่ไร่ด้วยค่ะ ก็เลยแบบ ไม่ไหวค่ะเพื่อนๆค่ะ เออ จาก สกลนครมากรุงเทพนี่ก็เจ็ดร้อยกว่ากิโลใช่ไหมอืม จากจากสกลนครมากรุงเทพได้เจ็ดร้อยกว่ากิโลแล้วเพื่อนๆไม่ใช่ธรรมดานะ แล้วคนทำงานอยู่ในไร่เหนื่อยๆอ่ะ เออ ไม่เมื่อยนะ จะขับได้ไง เมื่อวานก็ดู เมื่อเมื่อวานก็ดูแมคโค ไออะไรนะเพื่อนจกสระ จกสระแล้วก็ทำ ทำเกลี่ยดินทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ ดูช่างทำประตู เอ่อประตูสวนอีกเลยแบบ <laughs> ไม่รู้จะเดินเดี๋ยวก็เดินดูช่างที่ที่หน้าสวนเดี๋ยวก็เดินไปดูแมคโครที่ในกลางในในไร่อีกเงี้ยค่ะ คุณผู้ชม ตอนนี้เราผ่านวงแหวนตะวันตกกาญจนาวงแหวนตะวันตกมาเราลืม ลืมเข้า <laughs> ทำไมถึงลืมเข้าคุณผู้ชมดู ไม่รู้กรุงกรุงเทพทำไมเป็นอย่างนี้ เนี่ยจะเข้ากรุงเทพแล้วหมอกเต็มเลยค่ะคุณผู้ชมมองไม่เห็นอาคารบ้านช่องเลยเห็นไหมด้านข้างๆน่ะเนี่ย เนี่ยมองแทบไม่เห็นป้ายเลยอ่ะ ไปใกล้ๆถึงเห็นป้ายแล้ว ขับ ขับผ่านตรงที่จะเข้ามาแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะทำไงดี อันนี้เข้ากรุงเทพตรงๆอย่างเดียวเลยทางนี้ไปทาง ขับมาทางรังสิตเฉยเลยเพื่อนๆแทนที่จะไปวงแหวนใช่ไหมตะวันตกเราไปเข้าพุทธมณฑลสายสองอันนี้มาทางนี้จะไปทางไหนดีเพื่อนๆค่ะดูสิ เนี่ย บอกแล้วขับรถมาข้ามวันข้ามคืนเบอร์ไปนะเพื่อนๆ <laughs> เห็นไหมนี่ เนี่ยหมอกเป็นแบบนี้เลยปั๊มน้ำมันยังมองไม่เห็นเลยนะด้านข้างน่ะเห็นแต่ป้ายแดงๆเห็นไหม มาใกล้ๆจึงมองเห็นค่ะ นู่น ไกลๆมองมองไม่เห็นป้ายนะคะเพื่อนค่ะ ทำไมหมอกเยอะอย่างนี้อันนี้ เจ็ดโมงสี่สิบแล้วอ่ะ เออหมอกยังเยอะขนาดนี้ก็ก็คิดดูสิ หมอกเยอะจนหลงทางไปแล้ว <laughs> หลงหลงทางกลับบ้านไปแล้วเออ เดี๋ยวใกล้ๆถึงจะถ่ายให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะเพื่อนขาหาหาทางออกกันเนาะ <laughs> ว่าว่าจะเข้าไปวงแหวนตะวันตกยังไง อืม คุณผู้ชม กรุงเทพเลยยิ่งเข้ามากรุงเทพลึกเข้ามาเริ่มลึกเข้ามาเริ่มลึกเข้ามาทำไมมองไม่เห็นเลยเพื่อนๆขาดูสิ เกิดอะไรขึ้นกับกรุงเทพเนี่ย ไปต่างจังหวัดไม่กี่วัน โอ้ยตายแล้วต่างต่างจังหวัดยังไม่เป็นแบบนี้เลยค่ะ ดูสิ คนกรุงเทพได้เจอหมอกเพื่อนๆอุ้ยตายตายตายดี คนกรุงเทพได้เจอหมอกเห็นไหมนั่น แต่ไม่รู้ว่าอยู่แถว บ้าน Beach kk จะเป็นแบบนี้หรือเปล่าเนาะ อันนี้เขาอยู่นอก เขตรอบนอกกรุงเทพนะคะ แถวเนี้ย ยังไม่ถึงกรุงเทพจริงๆนะคะ นี่ อุ้ยดูดูจะตะแคงกล้องให้ดูนะคะ อุ้ย มืดเลย อืมเพื่อนคะ เราจะไป กลับรถนะคะ <laughs> ไปกลับรถเพื่อไปวงแหวน วงแหวนกาญจนาเพื่อนๆเราจะไม่เข้าไปทางกรุงเทพฝั่งนี้ เรา เราไปกลับรถจ้า ทะเลหมอกจ้าเพื่อนๆจ้า นี่ เราไปกลับรถเกือกมาค่ะ หลงทางเสียเวลาหลงติดยาเสียอนาคตเห็นไหม นู่น เห็นไหมคะนู่น หลงทางเสียเวลาหลงติดยาเสียอนาคต ของจริงเลยนี่ นู่นโอ้ ตายตายตายทำไมเป็นแบบนี้ โอ้ยตายตายเพื่อนๆคะบ๊ายบายนะคะทักทายแค่นี้นะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ จะเข้าอ่าใกล้จะเข้ากรุงเทพแล้วค่ะ ไม่ใช่สิใกล้ใกล้จะเข้าวงแหวนกาญจนาตะวันตกแล้วค่ะรถเยอะเนาะไม่ถ่ายแล้วบ๊ายบายก่อนนะคะ